สวัสดีครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเอา ยกเฮือครับยกเฮือเอาปลาอยู่นี่ครับที่เคยเอาบางสุดก่อนน่ะมื้อนี้ก็มา ยก เบิ่งอีกครับดนแล้วนี่สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วบ่ได้ เอาจากเทื่อมื้อนี้มาเลยมาลองเอาอีกจักเทื่อ เทื่อที่สองแล้วครับ ว่าสิมานบ่นี่สิมีปลาอยู่ก็บ่ฮู้เด้อนะครับนี่ก็มาลองเบิ่ง นี่ครับลูกน้องหลานนี่ครับสองคนนี่ ต้มแช่ม สองคนนี่ครับ นักล่าปลา ต้มต้มแก่เสือกเอาแก่เสือก
มึงแก้มันไว้เห็นไหม
หนีบเรื่อง
หมอ มัดหัดครับรักทางนั้น
ดึงออกเลยบ่
หมอบอดองดึงดอก ป้าสิดึงให้บ่ร้านนั่นไหน
เล็บดำมันเด้อ ทำไมอยู่เลยเนี่ยนะ เขากินไม่ดีเลยจ้ะ เขาจะมีอย่างนี้ที่ที่
ถูกมั้ง วางเลย
ที่
มีจอมนะจ๊ะ
แก่หรอ
แก่แล้ว
ยังยัง
มีซอกกลางเนาะ ถ้าคือแก่อ้าว
แก่ฮะ
แก่แล้ว อืม
อ่ามีป่าอยู่บ่น้อ <laughs> ลองเบิ่ง
มึงสิอยู่บ่
อยู่
มึงกวนมันคักแน่
เอาเอาผาแยงมา มัน
มันลมลงเลย
เดี๋ยวมันจะเต้นออก
ผมว่าแล้วมันจะมีอย่างนี้
เออ เนี่ยอันนี้พกยังดีเลย ที่บ้านบอกเป็นตามมีอย่างนี้ นี่ที่บ่มีบ่เนาะ เคยมานละ
ถ้าพี่คือจังบ่
งมงมลงไปใต้ใต้เพื่อไหม
ถ้าพี่คือบ่ลง
ลง
ถ้าพี่บ่ลงเลยนี่
นะ ให้ว่าบ่ลง
นี่นี่ ต้นนี้
มันเหลืออยู่ที่ลายบ่
จนมีงามของมัน
งมบ่ได้บ่
งมยัง
งมไปข้างเฮือน
ได้
เฮ็ดเสือกดึงบ่ เสือกหูดมัน
เป็นหยัง
เสือกมันอยู่ทางใดบ่บ่ได้เบิ่งมา
เสือกหยัง
เสือกไนลอนเกี่ยว
อืม
นะ
แม่นบ่ มองแม่ตัวนี้ พี่พี่
นะ
ไม่ใช่
เออเออ
เออหุ่นดี
หูดหัดทางใต้นะ
คือฟูเหรอวะ
ฮะ อืม
เนี่ยฟูฟู
อันนี้มันมีไม่มีทางเดียว นี่มันรุดเหรอ ก่อน ก่อน
มันอยู่คนละมุมเลยนี่แม่นบ่
เออ ขนาดเพิ่งเสือกวะ ฮะ เห็น เสือกมันไปแบบไหนล่ะ
เห็นอยู่ทางมุมคนละแจ้เลย
บอกมันจะมาอยู่ข้างเดียวกันเห็นไหม
คนละตรง เห็นมันก็ยังมีอยู่
ตอนนั้นดึงทั้งสองเลย
ให้หมองจุดมันตัวนี้
นี่ได้เสือกไหม
ฮะ
นี่ได้เสือก เอาเอาเอายกสั่น ไปเลยแล้วเอายก
แล้วหัวเลย
เดี๋ยวหัวเออ มันเรียกกระโดดปึ้มตาม แต่มันมี แล้วมันคือเงียบ
ตอนมาตอนเธอแรงนะนี่ดังเลย ดังคือคือคือ
บ่สดสะ เพราะว่าแต่บ่มีแล้ว
ทีนี้มีส่วนหนึ่งดิ
ฮะ
อยู่ที่
ฮ่าขาดดัก ขาดดักก็นี่ไหม
คือบ่ เอาเอาเอาขันมา
หยอดไว้นี่แหละ
ขันอยู่ไหน เนี่ยบ่เห็นแลนต่ำเลยเว้ย
ลองที่เข้ามาบอกว่าเสีย
มีปลาเงี้ยหัวเว้ย ต้องให้ไปตุ่ม เฮ้ยเด็ด แกนนี่ลมอยู่เลยนะ
ตัวเมาตัวอย่างเห็นไปแล้ว
ฮะ
ตัวอย่างนั่นแหละ
นี่นะ
เห็นแล้ว
ปะว่า
ยกขึ้นเลย
มันเป็นอย่างอยู่ไหน
ขึ้นใหม่
มันก็ยกขึ้นไปเลย
ยกขึ้น
สิได้ป้ายังบ่มีหยังห้อง
ยังห้อง
เนี่ยป้ามัน นี่ไหม
ห้องเลยอ่ะ
เนี่ยมึงเอาไปได้ยกไปได้
ยกเรือขึ้นเลยวะ
คือบ่เห็นเต้น
เรือกันนั่นนั่นอยู่นั่น
เรือ
เรือผู้ใด
เรือพอ
คือบ่เห็นเต้น ทุกคนกันโอ้
เอ้ยมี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแล้ว
มันบ่ทันนี้มันยัง
มันมีอยู่
ฮะ
มีอยู่
มีอยู่ ว่ามันเต้น สู้นบ่มา ไอ้บ่เห็นมี นี่ปลาโต้งเห็นแต่ปลาโต้ง
โว้โว้
ฮะ
หลาย สู้เข้าไปองหนึ่งแม่
มึงอย่าพอไปจ้ามันไหลมาหา
เออเดี๋ยวมาสิตื่นมา เออปิดปิดแต่สะน้ำ
มีแต่อันลึดๆเลยป้ายังมา ขะแยงบ่วะ
น่ะ
นั่นออกไปจอยตัวหนึ่ง โอ้
อย่าพอไปจับมัน
ปิดปิด ออกไปแล้วตัวหนึ่ง ไม่ได้เอาเหยื่อนั่นนั่นนั่น
บอกไป
อู้ลมเหรอวะ
กุ้งร้ายเหรอวะ
ฮะ
กุ้ง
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 แมน อู้ป่าไหม
เบิ่งวะ
ฮะ
กุ้ง
กุ้ง
อู้ป่าขะแยงไหม
ไม่ได้เอาห้ามมามาห้อยไหม
ปลาขะแยงคือปลากดหน่อยวะ
เบิ่งวะ
ฮะ
เบิ่งกุ้งมันดีร้ายไง
ป้ายังจะมึงสาดอกคนหนึ่ง
ตก
เอายก ตัวนี้
อู้ปลาต้องนี่ใหญ่ตัวนี้
ฮะ
ปลาต้องนี่ใหญ่ตัวนี้ อู้ได้ปลาปลากดตัวนี้
ปรากฏ
แมน
นั่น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 เป็น
จับมันเลย เอาไม่ออก เนี่ยป้าหาของ
ตลาดบ่มีว่าเว้ย
ไข่ปลาตอง
ไข่ปลาตองโอ้ปลาไข่มันเข้ามาไข่ในนี่ตัวนี้
ตัวนี้แหละ
มันออกไข่แล้วตัวนี้
เอาตัวน้อยนี่แหละคือ
แม่นี่แหละนี่ โอ้ต้มน้อยตัวนี้
ไอ้ห้องแอนแอนอยู่เลย กุ้งแม่ลูกแกะเอาบ่นี่
ฮะ
กุ้งหลายแฮง
กุ้งมันเข้ามาอยู่นี่
มันสอดใส่ไข่นี่ มึงอะ เต็มเลย
โอ้บ่หมานเนาะ มื้อนี้บ่หมาน ไว้ด้นพุดบ่ บ่มีคนหว่านแหจังซี่แหละ
วานเหเฮา
เออเนาะ เอามื้อนี้ก็มา ยกเหือครับ จับปลาในเหือครับนี่บ่หมานบ่เข้างวดนี้ สู้งวดหลังบ่ได้โอ้งวดก่อน งวดก่อนเขาดีได้หลายครับ งวดนี้บ่ได้ได้ ห้าหกโตครับ นี่ครับ พา มือชะมังมาเนี่ยครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเก้าตัวครับ ครับพี่น้องในมื้อนี้เอามาเอา ยกเหือครับใส่เหือ ในเหือไหนมันยังเอาปลาครับมื้อนี้ก็ได้ ต้มหลังนึงนะครับก็บ่หลายเจ็ดแปดตัวครับมีแต่ปลาขะแยงตัวใหญ่ๆครับ บ่ไข่เข้าบ่ได้หลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวโอ้ ปลาขะแยงครับ ตำปลากดครับ ครับมีแต่ปลาขะแยงตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ ได้หลายตัวเจ็ดแปดตัวเลยครับมื้อนี้ก็พอต้มอยู่ครับพี่น้อง เอาเหือ มาย่าม ปลาในเหือครับมายกเหือครับขึ้นเอาปลาครับมื้อนี้ก็ ให้ก็แล้วแหละครับบ่ใครมานเนาะครับได้เจ็ดแปดตัวครับ จังได๋ก็ขอฝากช่องอีสานบ้านโนนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อีสานบ้านโนนฝากกับพี่กับน้องทุกๆคนนะครับ จังได๋ก็กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่ใครมานเนาะครับ ที่หายหน้าหายตาไปก็หลายมื้อแล้วครับพี่น้องเด้อมัวแต่ไปเฮ็ด เฮือนให้ลูกให้หลานอยู่ในเมืองครับห้าหกมื้อคนเจ็ดมื้อครับอาทิตย์หนึงแหละครับ เลยบ่มีได้คลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับที่ขาดไปช่วงนั้นบ่ได้ลง สามสี่มื้อแล้วครับ ครับเลยบ่มีเวลามื้อนี้ก็กลับมาแล้วครับพี่น้องจะได้มา ย่ำ ปลาย่ำในเฮือนะครับย่ำยกเฮือเอาปลานี่ครับมื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขหลายๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ